สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำขั้นตอนการสร้างช่องใน YouTube ไปรับชมกันเลยครับ เข้าไปที่เว็บเบราว์เซอร์ เข้าไปเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท youtube ดอท คอม หลังจากนั้นทำการ Sign in โดยใช้อีเมลที่เป็นของ Gmail ขั้นตอนต่อไปไปที่เมนู Setting ไปตั้งค่าเลือกที่เมนู Create a new channel เพื่อสร้างช่องใหม่ แล้วตั้งชื่อช่อง YouTube ตามที่ต้องการ ต่อไปอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์ของช่อง การอัปโหลดรูปภาพโปรไฟล์ของช่องให้เลือกไปที่เมนู Customize Channel ไปที่รูปโปรไฟล์ คลิกที่ Edit Channel Icon จะปรากฏหน้าต่างให้อัปโหลด ระบบจะเข้าไปค้นหาในคลังรูปภาพ แล้วเลือกรูปภาพที่ต้องการ ขั้นตอนต่อไปเป็นการอัปโหลดไฟล์วิดีโอ และการตั้งค่าวิดีโอให้เป็นสาธารณะ เข้าไปที่ช่อง YouTube ของเรา แล้วเลือกอัปโหลดวิดีโอ คลิกเข้าไป Select File ระบบจะเข้าไปที่คลังวิดีโอ เลือกไฟล์ที่ต้องการ เมื่ออัปโหลดไฟล์เรียบร้อย ให้ไปกรอกรายละเอียดของวิดีโอ และตั้งชื่อวิดีโอ อย่าลืมตั้งค่าวิดีโอสำหรับเด็กนะครับ ว่าวิดีโอนี้สร้างมาเพื่อเด็กหรือไม่ ตั้งค่าเป็น Public เพื่อเปิดวิดีโอให้เป็นสาธารณะ รอวิดีโออัปโหลดจนเสร็จสิ้น เมื่ออัปโหลดเรียบร้อยแล้ว สามารถเข้าไปชมวิดีโอได้ในช่องของคุณ อำนวยการผลิตโดย นายรณชัยสุขสมบูรณ์ ผอสพมสามสิบสอง และนายสุภชัย พัสกานนท์ รองผู้อำนวยการสพมสามสิบสอง และกลุ่ม ดี แอล ไอ ซี ที สพมสามสิบสอง